เหมือนน้ำมันที่ไหลลงบนศีรษะอาโรน เหมือนน้ำค้างที่ยอดภูเขาเฮอร์โมน
มีพระพรที่ไหลลงมาให้เราทุกคน พระองค์เติมให้เต็มล้น เมื่อเราเป็นหนึ่งเดียว
ใจที่เคยบาดหมางให้เรารีบเร่งคืนดี ยอมอภัยสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน
มือที่เคยอ่อนล้าเข้ามาประสานรวมกัน ภาพที่เราได้ผูกพัน เป็นที่พอพระทัย
เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เราจะบัญชาพระพรหลั่งไหลฉลองผู้คนอีกมากมายเมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา
ใจที่เคยบาดหมางให้เรารีบเร่งคืนดี ยอมอภัยสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน
มือที่เคยอ่อนล้าเข้ามาประสานรวมกัน ภาพที่เราได้ผูกพัน เป็นที่พอพระทัย
เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เราจะบัญชาพระพรหลั่งไหลฉลองผู้คนอีกมากมายเมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เราจะบัญชาพระพรหลั่งไหลฉลองผู้คนอีกมาก
มายเมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา เพื่อประกาศไปจนถึงวันสุดท้ายให้ทุกลมหายใจมีเพื่อพระองค์
เอเมนครับสรรเสริญขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระคุณความรักพระเมตตาสันติสุขความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่ท่ามกลางพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ในเวลานี้นะครับถ้อยคำของพระองค์ได้มายังเราตรัสกับเราส่องสว่างกับเราเป็นดังตะเกียงเป็นโคมส่องย่างเท้าท่ามกลางยุคที่มืดมิดนี้นะครับขอให้สีพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงชุ่มโชคอาบโชคท่ามกลางเราทั้งหลายชุ่มฉ่ำเต็มไปด้วยพระรัศมีของพระองค์ เช้านี้พระคำของพระองค์ได้มายังเราในยอห์นบทที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบเจ็ดนะฮะได้บอกว่าขอทรงแยกพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง พระวจนะของพระองค์เป็นความจริงยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบเอ็ด เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังเช่นพระองค์ผู้เป็นพระบิดาสถิตในข้าพระองค์และข้าพระองค์ ในพระองค์เพื่อพวกเขาจะได้อยู่ในพระองค์และในข้าพระองค์ด้วยเพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา เอเมนครับ ขอบพระคุณพระเจ้า พี่น้องที่รักทั้งหลาย ซึ่งใน ยอห์นบทที่สิบเจ็ดนะครับก็ชี้ให้เห็นว่าพระคำนั้นเป็นความจริง นะครับพระองค์ก็ต้องการให้เราทั้งหลายนะครับถูกแยกไว้ให้บริสุทธิ์ นะโดยความจริง นะครับก็มีความสัมพันธ์กับในข้อสิบเจ็ดนะครับได้ พูดถึงว่าความจริงตรงนี้นะฮะก็แบ่งแยกให้เราทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับเป็นผู้ที่มีถ้อยคำแห่งความจริงวจนะคำเป็นความจริงนะครับเมื่อเมื่อหลักความจริงเป็นพื้นฐานนะครับเป็นเหมือนเสาเข็ม นะครับทำให้เราทั้งหลายไม่โค่นล้มลงนะภายในของเราก็จะมีผลลัพธ์ที่ พระเจ้าทรงนำเราให้เราทั้งหลายเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ถูกแบ่งแยกไว้ สำหรับพระเจ้าเพื่อที่จะปฏิบัติรับใช้สรรเสริญยกย่องพระนามผู้ทรงสร้าง ของเรานะครับนี่คือความเป็น ด้านหนึ่งก็คือ ผ่านการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบเอ็ดนะครับเพราะว่า พระคำของพระองค์แบ่งแยกเราให้บริสุทธิ์ก็ส่งผลเกิดให้ พระคำเป็นความจริงเพราะพระองค์ได้บอกว่าขอให้พวกเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับดังเช่นพระองค์ทรงสถิตนะกับข้าพระองค์ก็หมายถึงว่าพระบิดาก็ทรงสถิตอยู่ในพระบุตรและก็เป็นอันเดียวอันเดียวกันกับพระบุตรและสำแดงเป็นรูปธรรมในการที่พระองค์ทรง ตรัสนะฮะว่าพระองค์ต้องการให้เราทั้งหลายเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเหมือนกับพระบุตรกับพระบิดา นะครับนี่คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และในด้านหนึ่งนะพระวิญญาณของพระองค์ก็เป็นหนึ่งกับถ้อยคำด้วย ก็เลยเรียกว่าพระคำแห่งความจริง เมื่อเราสัมผัสกับพระคำทุกครั้งเมื่อเราสัมผัสกับพระคำ นะพระวิญญาณของพระองค์ก็คือพระแสงดาบแห่งพระวิญญาณพระคำคือพระแสงดาบแห่งพระวิญญาณ ก็จะนำเราให้ซึมซับ นะครับบางสิ่งบางอย่างที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ความจริงความเที่ยงแท้ของพระเจ้าเข้ามาสู่ภายในเรา นะครับความจริงแห่งพระคำของพระองค์ แม้ว่าเรื่องที่ที่เรื่องนี้ก็ เกี่ยวข้องกับ ความรู้เกี่ยวข้องกับพระคำเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้พระคำเกี่ยวข้องกับการศึกษา พระคำของพระองค์ นี่คือพระเจ้าผู้นี้เป็นพระเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่ พระองค์เป็นผู้เป็น ต้นแบบแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ไม่แยกจากกัน พระองค์เป็นตรีกภาพนะครับแล้วก็พระองค์ทรง กระทำสำเร็จเพราะว่าพระองค์ถ่ายเทพระวิญญาณของพระองค์ นะครับ ให้สู่เราทั้งหลายผ่านพระคำ นะครับใน ชุดยุทธภัณฑ์อัครทูตเปาโลได้กล่าวในเอเฟซัสบอกว่าพระแสงดาบแห่งพระวิญญาณ นะก็คือพระคำพร้อมกับพระวิญญาณ นะถ้าเรามีพระวิญญาณคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย นะครับที่เต็มล้นนะครับเป็นหนึ่งกับเราแล้วก็เติมเต็มเราเราทั้งหลายก็มีชีวิตที่ ดูดซับอยู่เสมอเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำนะดูดซับดูดซึมแร่ธาตุฝ่ายสวรรค์ พระคำของพระองค์ด้านหนึ่งก็คือน้ำที่ไปชำระ น้ำแห่งชีวิตก็ได้ปลดปล่อยเราให้เป็นไทย นะครับโดยพระองค์ให้เราทั้งหลายบริสุทธิ์ โดย ความเชื่อและโดย <coughs> พระวิญญาณบริสุทธิ์ เข้ามาสถิตอยู่ในเรา นะครับสิ่งที่จำเป็นนะครับ อย่างมากนะครับสิ่งที่จำเป็นอย่างมาก ในการที่จะเติมเต็มเราทั้งหลาย ก็คือพระวิญญาณของพระเจ้านี่นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยนะก็แบ่งแยกเรานะให้บริสุทธิ์พร้อมพระคำของพระองค์เป็นความจริง นะครับนั่นนี่ก็คือ หมายความว่าถ้าเราดูในสภาพการที่ เราทั้งหลายเป็นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยมาจัดการกับเนื้อหนังของเราเนี่ยหมายถึงว่าพระองค์เนี่ยให้เป็นหนึ่งอันเดียวกันภายในของเราเนี่ยมีการสถิตของพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้า การสถิตภายในของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง นะครับให้เนื้อหนังของเราเนี่ยถูกจัดการวันละเล็กวันละน้อย นะครับไม่ไม่ไม่เหมือนกฎเกณฑ์ของศาสนานะครับที่เราประสบการณ์มา พบเจอมาคือ เขาก็จะมี หลักเกณฑ์กฎเกณฑ์นะครับภาคปฏิบัติทางศาสนา อันนี้ไม่ใช่นะครับคริสเตียนเราทั้งหลายเนี่ยพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมเป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับพงซึมซับนะพงเข้าสู่เราผ่านพระคำเมื่อเราเปิดใจต้อนรับแล้วก็เปิดเปิด หูของเราฟังพระคำของพระเจ้าผลลัพธ์ตรงนี้ก็คือพระคำของพระองค์ก็จะเป็นหนึ่ง กับเราเพราะพระคำเป็นหนึ่งกับ พระองค์อยู่แล้วเป็นหนึ่งกับพระเจ้าผู้ทรงตรัสอยู่แล้ว นี่คือการที่จะนำเราทั้งหลายเข้าสู่ความบริสุทธิ์ ความจริงแห่งพระคำของพระองค์ นะครับ นี่คือสิ่งที่พระคำที่พระองค์ทรงเรียกว่า ทรงเป็นความจริงนะครับพระวจนะแห่งความจริงของพระองค์พระองค์เป็นความจริง นะครับและพระวจนะก็เป็นความจริง เราทั้งหลายก็ได้ถูกแบ่งแยกไว้เพื่อพระเจ้า นะครับ ก็โดยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยในด้านหนึ่งนะครับเพราะว่าพระองค์ก็บอกว่าพระองค์ไม่แยกออกจากกัน นะปัจจัยตรงนี้ก็คือ ถ้าเราทั้งหลายเนี่ยเห็นสภาพการเนี่ยมีความแตกแยก ประการแรกเราสงสัยเลยฮะก็คือ การดำเนินชีวิตที่ เนี่ยไปสัมผัสกับ ฝ่ายผีมารซาตานฝ่าย แผ่นดินโลกที่ เต็มไปด้วย ความเป็นหนึ่งกับโลก นะครับเป็นมิตรกับโลกก็คือศัตรูของพระเจ้าใช่ไหม พระองค์บอกนะครับดังนั้นเองฝ่ายโลกนะครับที่เราทั้งหลายไปเป็นมิตรเราทั้งทั้งหลาย ก็เห็นว่าสภาพการเหล่านี้นะครับก็เกี่ยวข้องกับการที่มันเกิดความแตกแยกในวันนี้ในท่ามกลางคริสตจักร ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นะครับก็ล้วนแล้วแต่ถูกกลืนกินด้วยฝ่ายโลกฝ่ายโลกก็ ก็คือมีผีมารซาตานอยู่เบื้องหลังก็จะทำให้เราจบสิ้นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะว่ามันก็มีแต่ความแตกแยก ฝ่ายโลกก็มีอะไรบ้างครับก็มีภายในของมนุษย์ ก็จะมีความทะเยอทะยานในชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศ นะครับเพศตรงข้าม นะครับแล้วก็เป็นเปรียบเสมือน การทะเยอทะยานที่จะ <coughs> อยากได้บางสิ่งบางอย่างมาครอบครอง นะครับบางอย่างก็เป็นความมั่งคั่งความมั่งมีโดยที่ไปติดยึดกับของโลกนะครับไม่ไม่ใช่การงานของพระเจ้า ไม่ใช่การงานฝ่ายพระวิญญาณไม่ได้มั่งคั่งเพื่อพระนามหรือว่าเพื่อ ฝ่ายวิญญาณแต่ว่า สิ่งเหล่านี้ก็จะมาแบบเงียบๆเหมือนหนูหนูโกเฟอร์นะนะครับที่ต่างประเทศมีหนูโกเฟอร์นะครับที่มันจะชอบกัดกินนะครับกัดกินรากต้นพืชนะครับ มันมันซ่อนตัวไว้ใต้โพรง ต้นไม้นะครับมันก็กัดกินมันก็มีความเสียหายนะครับแม้ว่าบ้านเรือนก็ตามมีถ้ามีหนูโกเฟอร์มันกัดกินหมด นะครับมันกัดกินสายไฟมันกัดกินทุกอย่าง สิ่งเหล่านี้ก็คอยย้ำเตือนเราว่ามันมาทำงานลับๆใจทะเยอทะยานการรักโลกการรักเงินทองการรักสิ่งต่างๆที่เป็นฝ่ายโลก นะครับ งานเงินโลกถ้ามันเป็นใหญ่กว่าเราเราทั้งหลาย ต้องใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์ครับจะใช้กำลังความสามารถของเราไม่ได้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะไปจัดการนะครับขอให้เราทั้งหลายอยู่ในพระองค์ นะครับเข้าสนิทกับพระองค์เพราะนี่ก็คือเป็นเรื่องที่พระวิญญาณบริสุทธิ์พร้อมพระคำจะไปจัดการถ้าเราเปิดออกต่อพระคำของพระองค์ นะครับ การที่เราอาจจะไปติเตียนคนที่ทะเยอทะยานมีใจที่ต้องการ เงินงานโลกมากมายเนี่ย เราไปติเตียนเขาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ มันจะเป็นภัยต่อเรา เพราะว่า คนเหล่านั้น นะครับเป็นผู้ที่ขาดไปซึ่งพระวิญญาณแล้วนะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะให้เรา สามารถที่จะมีประสบการณ์และก็เป็นพยานนะครับเมื่อเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับ สัมผัสเราเราก็จะสามารถ เป็นพยานได้ว่าเนี่ย ข้าพเจ้าเองก็มีพระเจ้าสัมผัสพระคำของพระองค์ก็สัมผัสตัวข้าพเจ้าพระคำของพระองค์ก็เปรียบเสมือน ความจริงของพระองค์เข้ามาสัมผัสซาบซ่านในตัวข้าพเจ้าความจริงนี้ก็ต้อง ทำงานในข้าพเจ้าแล้วก็ ก็มาจัดการกับใจทะเยอทะยานใจรักโลกรักเงินงานโลกมากกว่ารักพระเจ้าของข้าพเจ้าเราสามารถเป็นพยานได้ข้าพเจ้าก็สามารถเป็นพยานได้ นี่คือคือสิ่งที่ พระคำนะครับคือความจริงความจริงแห่งถ้อยคำของพระองค์ก็จะทำให้เราทั้งหลายถูกแบ่งแยกไว้ให้บริสุทธิ์นะครับเพราะว่าเชื้อแห่งความทะเยอทะยานเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของมนุษย์ นะครับเพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดนะครับของอาดัมของคนเก่า นะครับความทะเยอทะยานการรักโลกรักเงินงานโลกทุกสิ่งทุกอย่างที่รักมากกว่าพระเจ้านะรักทุกอย่างแต่ไม่รักพระเจ้านะมนุษย์ มันเปรียบเสมือนกับสิ่งที่ฉีดเข้ามาในร่างกายของเรามันประหารเรามันทำให้เราเสียหายนะครับดังนั้นเองเนี่ย แต่ทะเยอทะยานสิ่งเหล่านี้นะครับก็ทำให้เราไม่อาจที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพี่น้องทั้งหลายได้ เราต้องวินิจฉัยเลยว่าวันนี้เราต้องขอบคุณพระเจ้าขอบคุณผู้เป็นเจ้านะครับว่าพี่น้องที่รักทั้งหลาย หากเรา รู้ว่าการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจะมีการบังคับบัญชาพระพรมายังชีวิตของเรา เราเองควรที่จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์มาเป็นหนึ่งกับเราไม่ใช่ว่าเพราะว่าอุปนิสัยดั้งเดิมของเราที่เรา ไม่ดีเท่านั้นเพราะว่าเราไม่ได้ล้มแค่เพียงแค่ อย่างเดียวนะครับเราก็ล้มทั้งกระดานถ้าเราขาดไปซึ่งพระวิญญาณที่จะเป็นหนึ่งกับเรา นะครับเพราะว่าใจทะเยอทะยานจะถูกประหาร หนูโกเฟอร์นะที่กัดกินหรือเป็นกัดกินทำลายชีวิตของเราให้พ่ายแพ้เนี่ยมันก็จะถูกจัดการไปโดยขจัดออกไปโดยพระคำอันบริสุทธิ์ที่มีพระแสงดาบ แห่งพระวิญญาณที่เรียกว่าพระพระแสงดาบแห่งพระวิญญาณก็คือถ้อยคำพร้อมกับพระวิญญาณ และพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับที่ที่อยู่ในพระคำเนี่ย ก็จะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตของเราทั้งหลาย นะครับเพื่อเรา มีความ เป็นหนึ่งแล้วก็มีความจริงใจกับพระเจ้าเป็นหนึ่งกับคริสตจักรดำเนินชีวิตในท่ามกลางคริสตจักรกับพี่น้องในมินิเวศในพระนิเวศในท่ามกลางสถานศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ปฏิบัติร่วมกันนะครับแล้วก็ ถูกแบ่งแยกไว้นะครับเอเคเซียก็คือ วิสุทธิชนหรือว่าผู้ที่ถูกแบ่งแยกไว้ให้บริสุทธิ์และนมัสการพระเจ้ากลุ่มชนที่ถูกเรียกออกมา นมัสการพระเจ้านะครับเราทั้งหลายเนี่ยวันนี้ถ้าเราจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ นะครับพึ่งพาพระองค์ใช้พระวิญญาณของพระองค์มาจัดการพระคำของพระองค์ที่เป็นพระคำแห่งพระวิญญาณเนี่ย พระแสงดาบฟาดฟันศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะ ถูกจัดการโดยการที่เราทั้งหลายก็จะได้รับสิ่งหนึ่งก็คือถูกแบ่งแยกไว้ให้ได้รับพระพร นะครับให้บริสุทธิ์อยู่ในพระคำแห่งความจริง เป็นหนึ่งอยู่ในพระองค์ นะครับซึ่งอยู่ในพระเจ้าผู้ทรงเป็นแบบอย่างกับเราก็คือพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณทรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะครับนี่คือสิ่งที่เราทั้งหลายก็จะจัดการกับทุกปัจจัยที่ทำให้เกิดความแตกแยกได้ นะครับนี่ก็คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เรารักษาไว้โดยพระเจ้าผู้ทรงเป็นหนึ่งและเราทั้งหลายก็จะรักษาไว้ซึ่งความเป็นหนึ่งนะในท่ามกลางพระกายท่ามกลางคริสตจักรทั้งหลายท่ามกลางพี่น้องในท่ามกลางคริสตจักรเพื่อที่จะมีน้ำมันชโลมนะครับเพื่อที่จะ มีความ บริสุทธิ์นะเหมือนในพระสัญญาเดิมก็มีน้ำมันเจิมนะที่จะเจิมสถานที่ไหนที่ เป็นเป็นมลทินเนี่ยนะครับ ต้องไปเจิมแท่นบูชาต้องเติมเจิมที่เชิงงอนใช่ไหมโมเสสได้สั่งไว้ปุโรหิตจะต้องทำเช่นนั้นเจิมทุกทุกที่เจิมทุกสิ่งที่ได้ปฏิบัติพระเจ้าท่านเองขอพระคุณพระเจ้าขอพระองค์ได้โปรดทรงชโลมเราและทำให้เราทั้งหลาย มี การชำระล้างโดยพระคำของพระองค์พระคำอันบริสุทธิ์จะแบ่งแยกเราให้บริสุทธิ์ให้เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เต็มเติมเต็มเต็มล้นในเราเพื่อเราทั้งหลายจะมีการใช้งานเป็นผู้ปฏิบัติที่ดี นะครับขององค์พระผู้เป็นเจ้ามีการทรงสถิตเหมือนกับเป็นหนึ่งเหมือนกับพระเยซูเจ้าพระองค์เป็นหนึ่งกับพระบิดาพระบุตร พระวิญญาณนะครับพระองค์ทรงเป็นห่วงใยเรา นะครับเพื่อเราทั้งหลายจะ มีการใช้งานที่ถูกต้อง ตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ เราร่วมใจอธิษฐานพระบิดาเจ้าผู้ทรงพระคุณขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาในเวลานี้ที่พระองค์ทรงปลดปล่อยเราให้ถ้อยคำของพระองค์มาแบ่งแยกเราเป็นปัจจัยที่เราทั้งหลาย มีเสถียรภาพแห่งการที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อเราทั้งหลายจะมีปัจจัยที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์เพื่อเราทั้งหลายจะสัมผัสพระคำให้เราทั้งหลายจะสัมผัสตัวของเรา ว่าเราทั้งหลายมีชีวิตที่แตกแยกหรือไม่แตกแยกวันนี้เราจะเป็นหนึ่งกับพระเจ้าจนกระทั่งเป็นหนึ่งกับพระคำและเป็นหนึ่งกับพี่น้องทั้งหลายและยินยอมให้พระคำของพระองค์ทำงานในชีวิตของเราทั้งหลายให้พระวิญญาณแห่งถ้อยคำของพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ทำกิจให้เราทั้งหลายเป็นคนใหม่ในพระองค์ทุกวันทุกวัน ขอบพระคุณพระองค์ข้าพเจ้าเวลานี้ ขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทั้งหลายที่มีปัญหาด้านฝ่ายวิญญาณต้องการฝ่ายวิญญาณ ที่เจ็บป่วยหรือว่าไม่สบายหรือว่ามีปัญหาต่างๆโดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูเจ้าเราก็เห็นประจักษ์โดยฤทธิอำนาจของพระองค์ พระองค์ตรัสว่าเราได้หอบโรคภัยไข้เจ็บ ของเจ้าไปไว้ที่พระกายของเราแล้วในพระนามพระเยซูเจ้าข้าพเจ้าจึงขอสั่ง ผูกมัดหักโซ่ตรวนทำลายวิญญาณแห่งความเจ็บป่วยวิญญาณแห่งการลักฆ่าทำลายวิญญาณแห่งการจองจำวิญญาณแห่งขุมนรกจงหักและหลุดออกเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูเจ้าเราทั้งหลายพึ่งพาพระองค์ ข้าพเจ้าขอสั่งผูกมัดหักโซ่ตรวน แห่งความยากจนวิญญาณแห่งขุมนรกจงหักและหลุดออกไปที่เดิมของมันมันเป็นเจ้าแห่งขุมนรกจงกลับไปที่เดิมของมันขอพระสิริของพระองค์ขอพระพรนานาประการในสวรรค์ของพระองค์หลั่งลงมาท่ามกลางพวกเราทั้งหลายจงอธิษฐานขอการครอบครองจากพระองค์อวยพรเราทั้งหลายตั้งแต่ลูกเด็กเด็กแดงคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่ ขอพระองค์ได้โปรดทรงเมตตาทุกคน ที่เข้ามาหาพระองค์ไม่ขาดสิ่งดีไม่ขาดพระพรใดๆ ขอบพระคุณพระเจ้าข้าพเจ้าเชื่อข้าพเจ้าจึงพูดด้วยความเชื่อเพราะมีคำเขียนไว้ในพระคำของพระเจ้าว่าข้าพเจ้าเชื่อข้าพเจ้าจึงพูดเพราะข้าพเจ้าพูดเพราะข้าพเจ้าจึงเชื่อในคำพูดที่พระองค์ทรงตรัสว่า ได้รับการปลดปล่อยแล้ว ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาข้าพเจ้าเชื่อ ในคำสัญญาของพระองค์ ข้าพเจ้าขอสั่งกองทัพทูตสวรรค์ มีคาเอลผู้สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าตลอดเวลา ช่วยแวดล้อมเราทั้งหลายให้พ้นจากภัยพิบัติตั้งแต่บนอากาศรอบด้านชีวิตของเราทั้งหลาย และ การเดินทางทั้งสิ้นทั้งภัยพิบัติพ้นจากภัยพิบัติทั้งสิ้นบนพื้นดินและรอบด้าน ในพระนามพระเจ้าข้าพเจ้าขอสั่งกองทัพทูตสวรรค์เซราฟิมที่จะชำระคริสตจักรพระวิหารของพระเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์คนทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาสรรเสริญพระเจ้าและชำระลิ้นและปากของเราเพื่อที่จะเป็นพร ข้าพเจ้าขอสั่งกองทัพทูตสวรรค์แห่งการประกาศข่าวประเสริฐข่าวดีของพระเยซูเจ้าให้เร่งรัดรุดหน้าเพื่อผู้คนบาปทั้งหลายจะได้รับความรอดพ้นจากอำนาจบึงไฟนรกพ้นจากการพิพากษาจากพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้พิพากษาที่ยุติธรรม ขอพระคุณพระองค์ขอผู้คนทั้งหลายได้รับกำลังใหม่จากพระองค์ ขอพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์เหยียดออกเพื่อเราทั้งหลายจึงอธิษฐานขอการครอบครองขอฝากมอบทุกสิ่งทุกอย่างภาระใจทุกอย่างไว้ในสีพระพักตร์อันยิ้มแย้มและทอแสงของพระองค์และพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าสูงสุดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ที่ ผู้ที่รับฟังถ้อยคำพระวจนะคำของพระเจ้า ถ้าท่าน สนใจที่จะเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้ามาเป็นผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของท่าน ขอให้ท่านอธิษฐาน ตามข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกขอยอมรับว่าลูกเป็นคนบาป ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย ลูกขอสารภาพความบาปผิดทั้งสิ้น ที่ลูกได้กระทำ มาในอดีต ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษ ขอทรงชำระบาปของลูก ลูกขอเชิญพระเยซูคริสต์ เข้ามาเป็นพระเจ้า เป็นเจ้าของชีวิตของลูก แต่เพียงผู้เดียว ลูกขอมอบถวายชีวิตจิตใจ ร่างกาย และวิญญาณเป็นของพระเยซูคริสต์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้านะครับเมื่อท่านได้เปิดใจ ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาตามคำอธิษฐานเมื่อสักครู่นี้ ขอยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่คริสตจักรของพระเจ้าบ้านของพระเจ้าหรือครอบครัวของพระเจ้าหรือบ้านฝ่ายสวรรค์ ที่มีพระองค์ทรงเป็นศูนย์กลาง ขอยินดีต้อนรับท่านทั้งหลาย
ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่างเพราะข้ารักพระองค์ ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกลมหายใจ ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่าง เพราะข้ารักพระองค์ ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกข้าใจใจ ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล